ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังเกอร์ชาแนลกันอีกแล้วนะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับ ประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆนะครับได้มา ชมกันนะครับดูกันและเอาไปใช้กันได้นะครับ นะครับนั่นก็คือวิธีการต่อปีกว่าวนะครับ เวลาปีกว่าวเราหักนะครับ เวลาว่าวเราขาดนะครับทำยังไงทำแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูครับว่าอาจารย์เขาทำกันแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาถ่ายทำที่บ้านอาจารย์เลี่ยมนะอาจารย์เลี่ยมก็ กรุณาผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ให้ให้ผมดูอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เลี่ยมจริงๆนะครับ โอเค เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม
อ่านะครับ นี่ครับสวม นี่ถ้าเกิดไม่มีอันนี้ก็คือใจ
คุณไก่
ก้นไก่ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับ
อืม นี่เกาเกาเกาหลัง
แล้วก็ทีนี้นี่ครับกาวร้อน
อืม
อืม
ถึงนี้เกาแล้ว มันหักอันนี้คนนี้เลย
แล้วก็ทีนี้กระดาษ
อืม
อันนี้เป็นกระดาษกระดาษอ่ากระดาษฟางนะกระดาษสา สาบาง
น้ำในกรง
อ่าครับแล้วทีนี้เราก็แปะเข้าไปเลยนะ
เสียมัน บางที เสียเรื่อง
นี่ นี่ครับเราได้ทั้งวิธีการต่อปีกนะครับแล้วก็วิธีการแปะนะครับรูรั่วของว่าวนะเออ ดูนะ ลูกหยอดนะลูกหยอด <laughs> ไข่ยอดเลยเรา
ผมไหวอาม ทันประลัดเลย ไม่ตันลัดเลยอยู่ ลัด ลัดโชค
นี่ อืม นี่คลิป นะครับถ้าเกิดเราไม่มีไอ้เสาวิทยุแบบนี้นะเราก็ใช้เป็นขนไก่ได้นะครับ อันนี้มีรูรั่ว โอเค เนียนกริปเนียนกริปนะครับวิธีการต่อปีกว่าวแล้วครับแล้วก็วิธีการแปะรูรั่วของว่าวนะครับ แป๊บเดียวนะครับง่ายๆนะครับไม่ยาก
อืม
จำนะครับสำหรับว่าวปีกกลมเท่านั้นนะฮะ
เอาเป้าไว้เบา ขึ้นแล้ว
อ่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ จับเอวจับเอว
สำหรับการไปอยู่กับเขาเราก็ตรงก็ตรงนั้นได้เก็บไปเลย
อ่า
อ่า
เก็บไว้ได้นะครับมีอ่าช่องอากาศวิทยุของเขาซึ่งการลมเล็กลมไม่เลยนะ
อะไร นี่ธรรมดาของ
เออ
ร่างกาย
อืม ไม่มีไฟนะในนี้
ตัวในคลิปไม่บินบนนี้ตัวแรกนะ
อืม
เหมือนบินเด็กเด้งนักนะ
นี่ โอเคนะครับตั้งจุฬานะครับเราต้องตั้งหัวลงแบบนี้ นะครับดูครับนี่ นี่เป็นจุฬาสีศอกนะครับ นี่นะว่าวเยอะแยะเลยนะโอเค อันนี้มีอยู่ในคลิปนะครับที่ผมเคยลงไปแล้วเดี๋ยวค่อย เข้าไปดูได้เลยสำหรับวันนี้ก็กราบลากันไปก่อนสวัสดีครับผม